อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมอยู่กับผมTONG PJ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Rov โหมด Carano Chess นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเผ่า 6 Assassin 4 Support แล้วก็ เขาให้เล่นม้าผมไม่รู้จะเล่นยังไงนะครับ นอกจากจะได้ อะไรบัตรแอดอย่างเดียวเลย บัตร support ก็ไม่มีนะ ต้องบัตรแอดอย่างเดียวนะครับ ถึงจะเล่นม้าได้เนาะ มันต้อง11ตัวครับ ถึงจะเล่นได้ อีกอย่างหนึ่งคือต้องได้แหวนด้วย 2อย่างแหละ เกมนี้ก็เริ่มต้นมาก็เป็นตัว4บาทนะครับ ก็ไม่มีตัวที่ผมจะเล่นเลย ก็มีแค่เซลฟิล่าตัวเดียวนะ ก็ต้องดูไปนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะไหวไหม ผมก็จะลองเล่นดูนะครับ อันนี้คือ ผมจะเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่า จะแพ้หรือชนะเนาะ เพราะว่ามัน ผมจะบอกยังไงดีอะ มันเป็นคอมโบที่ มันไม่มีตัวแบกอะ support มันเก่งก็จริงนะ มันเก่งใน for sub อย่างเงี้ย แต่พอมาอยู่ใน Assassin ผมว่ามันไม่น่าจะเก่งนะครับสำหรับ Support ผมก็เลยไม่แนะนำเนาะ แต่ผมก็จะเล่นให้ดูนะว่ามันจะแตกที่เท่าไหร่เนาะ ถ้าแตก8ผมก็จะเอาลงให้ดูนะครับ แต่ผมจะทำคอมโบให้มันครบก่อนแล้วกัน หลักๆเดี๋ยวผมจะทำคอมโบให้มันครบนะครับ โอเค รอบนี้เดี๋ยวผมไม่ซื้อนะ เดี๋ยวตังค์ไม่ถึง20นะครับ ผมว่าฟอร์เรน2ถ้ามีฟอร์เรน2ใช่ไหม มันจะได้3นอร์แมนก่อน เราสามารถเล่น3นอร์แมนก่อนได้นะครับ3นอร์แมนแล้วก็2 support ไม่ต้องขึ้นแอดก่อนก็ได้เนาะ ถ้าจะเล่นนะ แต่ผมคิดไม่ออกเลยว่าเอาตัวไหนแบกวะเนี่ย6แอดมันก็มีตัวแบกแหละ แต่ถามว่าช่วง late game อะ มันแทบจะไม่มีตัวเล่นเลยนะครับ ก็ต้องพึ่งบัตรแอดอย่างเดียวเลย คนดูที่แนะนำเข้ามาก็ไม่คิดจะสงสารผมเลยใช่ไหมเนี่ยเผ่าแปลกมันอันนี้คือมันไม่ไหวจริงๆนะครับ ผมคิดแล้วแวบแรกอ่ะ6 แอด 4 ซับ มันจะไหวเหรอ ถ้าแบบ3 day 4 support อย่างเงี้ย อันนี้ผมยังพอเข้าใจได้นะครับ เดี๋ยวนะผมว่า รอบหน้าผมจะทำแบบ3 day 4 support แล้วก็3 demigod ดีไหม น่าสนใจอยู่นะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ โอ้โหเจ็บหนักเลยนะช่วงตัว4 บาทด้วยนะครับ เกมก็น่าจะจบเร็วนะ เราอะแตกเร็วแน่นอนบอกเลย น่าจะรอดยากนะครับโอ้โห Assassin ไม่ออกด้วย
As swift as the wind, as gentle as the forest.
ถ้าใครจะเล่นตามผมไม่แนะนำนะครับสำหรับคอมโบนี้นะ ไม่แนะนำจริงๆแต่ผมก็จะเล่นให้ดูว่ามันจะได้ที่เท่าไหร่ ถึงจะแตก8ผมก็จะลงให้เพื่อนดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นคอมโบที่เล่นไม่ได้เลย มันถามว่าถ้าขึ้น6แอดก่อนน่ะ มันพอได้นะครับพอขึ้นตัว4 บาทมาแบบเนี้ย มันเล่นไม่ได้เลยนะ อันนี้ผมก็ ทำให้รอบเดียวไปเลยนะครับแพ้ก็จะลงให้ดูชนะก็จะลงนะ ประมาณนี้แหละโอ้โหไอเทม โอ้เปต้าว่ะ โอ้โห2ตัวเลยเหรอชิบหายมา เพื่อใช้แบกได้นะเปต้า ตอนนี้ก็มีอลิสแอนเนตแล้วนะครับ4 support ตอนนี้เราได้แล้ว แต่ผม ยังไม่ลงดีกว่า เพื่อนแนะนำคอมโบก็อย่าแนะนำแปลกเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำแบบแตก8ให้ดูก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียส rank ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าซีซั่นนี้ผม ไม่เก็บ rank นะผมจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เพราะซีซั่นนี้เดี๋ยวผมจะไม่ว่างประมาณ เดือนหนึ่งนะอาจจะลงคลิปแบบ ไม่มีเสียงพูดนะครับ อาจจะลงคลิปแบบเป็นคลิปแล้วก็อาจจะใส่เสียงดนตรีเข้าไปให้ฟังนะใส่เพลงนะครับ แต่ก็กลัวโดนลิขสิทธิ์นะ เฮ้ยชนะเฉยไปรอบนี้ ถ้าผมใส่เพลงผมก็กลัวโดนลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่า 25 นาทีอ่ะมันใช้เพลงยาวมากเลย ผมอาจจะฝากน้อง อัดคลิปให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปบวชแล้ว ผมก็จะบวชวันที่ 26 นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปล่วงหน้าไว้ประมาณสัก 2-3 คลิปแล้วกัน น่าจะถึง ผมจะลงถึงสิ้นเดือนให้นะครับ น่าจะถึงอยู่
You need a friend?
ลงคลิปล่วงหน้าจนถึงสิ้นเดือนนะ น่าจะได้นะครับ โอ้โห มาเจอดวงตาอีก รอดปะเนี่ย รอดยากนะครับ โอเค ตัดไป ตัดได้อยู่ สวย ต้นเกมผมใช้ฮายาเตะแบกนะครับ ไม่มีตัวแบกแหละ Assassin ก็ไม่ออกเลย ถ้าหลังจาก10แล้วถ้า Assassin ไม่มาไม่ควรขึ้นแอดนะครับ โอ้โห ฟอเรนมาว่ะ เพราะว่า Assassin เดี๋ยวมันไม่เก่งแล้วไง มา ผมใส่ของให้ โอ้โห มาดิ ขอฟอเรน2ได้ไหมเนี่ย อยากขึ้นฟอเรน2นะครับ ถ้าขึ้นฟอเรน2ได้น่าจะง่ายละ น่าจะพอต้นเกมเนี่ยไหวนะครับ ตอนนี้ Assassin ผมก็มีแค่ซิลกับเอนโซนะ มีแค่3แอดนะครับ เหลือขาดอีก3ตัว โห ฟอเรนผมรอดเปล่า ฟอเรนผมรอดเปล่า รอดเว้ย รอดเว้ย เฮ้ย ฮิวเลือดพอดีเลย มาเดโอ้โห โคตรเจ็บเลยบ้านนี้ บอกเลย เหลือเยอะจัด เหลือ5ตัวเลย เอ้ย 12 อ๋อ ตัว1ดาวผมเยอะนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ นึกว่าจะเจ็บหน่อย เหลือตั้ง5ตัว เอนโซ2ละ อันลิสว่ะ
Who wants to play a game?
เดี๋ยวผม ลงเอนโซดีกว่า มาครับ ผมลงเอนโซดีกว่า จะรอดไหม ฟอเรนแทง โอ้โห แทง มาหลอดต้องไม่ได้โดด โอ้โห ได้โดดเฉย โดดแล้วยังไงมีฮิวขึ้นพอดี อุ้ย สวย เอ้ย มาหลอดต้องตาย มาหลอดตายก่อน สวยครับ มาดิ เอาไว้ Assassin ไม่ได้เรื่องละ พอผมเล่น4บาทเนี่ย Assassin เริ่มไม่ได้เรื่องแล้ว Assassin ไม่มาเลยบ้านอื่นเขามาหมดแล้ว โอ้โห ตอนนี้น่าจะขาดบัตเตอร์ไฟนะครับตัวเดียวฟอเรนผมเอายืนหน้าเลยฟอเรนผม2ละ เพต้าเนี่ยผมจะได้ใช้ไหมเนี่ย คือตอนนี้ถ้าผมมีสวปนะครับผมอาจจะใช้เพต้าเล่นต้นเกมผมว่าน่าจะติด top 4ได้อยู่ถ้าเล่นแบบนี้ ถ้าเล่นเปต้านะครับ อันนี้ถ้าคนอยากเล่น comp ไหนอ่ะมันสามารถเล่นได้ก็จริงนะแต่เราต้องเอา comp อื่นมาแบกช่วงต้นเกมนะครับ โอ้โห item อย่างสวยเลยเพต้าเนี่ยถ้ามีโบเคนบอกเลยอย่างแจ่ม เปลี่ยนจากล็อกชิลเนี่ยเป็นโบเคนนะครับบอกเลยโคตรโหด เหมือนผมเล่นตอน6 Assassin นะครับกับ4ฟอเรนอ่ะ ตอนนี้ผมทยอยทำคลิปให้เลยนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ประมาณ จนถึงสิ้นเดือนนะคลิป ที่ผมจะลงนะครับ หลังจากนั้นก็อาจจะให้น้องเป็นคนอัดคลิปให้นะ ก็จะแนะนำเขานะครับก็ต้องสอนเขาเล่นด้วย น้อง มันยังเล่นไม่เป็นนะครับผม แต่ก็อาจจะเล่นให้เขานะครับ แล้วก็บอกเขาเอา
Crazy.
มา ผมว่าถ้า6บีดมาเนี่ยผมสู้ไม่ได้แน่เนี่ย โอ้โหเจอบ้าน6บีดจริงด้วย บอกเลยไหวเปล่า ต้องไหวดิ ไหวดิแทงอีกรอบ สวย แทง หายหมดครับบอกเลยมาดิ ลบไป14เขาไม่มีตัวแบกนะ6บีดเขาอะ คือเขาเล่น6บีดหมดเลย เป็นมีแต่ตัวบีดนะครับ6ตัวเมื่อกี้ ก็เลยสู้ยากนิดนึงนะถ้าเล่น6บีดเลยนะครับ มาตอนนี้คอมผมก็เป็น2 fighter 3 Norman 2 support นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งอะไรวะเนี่ย อ๋อ2นินจาเพราะว่ามีไอริด้วยนะครับ ไอริฮายาเตะ มา3 Assassin ด้วยละ ผมก็จะขึ้น Assassin ช้าหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยัดของให้ฟลอเรนติโนหมดเลยนะ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมโอ้โหเจอบ้านนี้ด้วยชิบหาย โอ้โหไหวปะเนี่ยฟลอเรน ฟลอเรนไม่ถึกเลยทุกคน โล่ขาวไม่ช่วยอะไรเลยเจอบ้านเนี้ย แทง ได้อยู่ได้อยู่ มาดีบ้านแรกเหรอ 6 Assassin เหรอ เล่นไม่ได้แล้วนะครับ ช้าจัดเลย อาลิ ไอริ เอ้ย ไม่ใช่ไอริดิ อลิสนะครับ 2 แล้วผมจะยัดของให้ดีไหม เพราะว่ามีตัดเลือดด้วยนะ มีโอฟ มีตัดเลือดนะครับ อลิสเนี่ย เพราะว่าอลิสก็มีโอฟก็ดีนะ พอแบกได้นะครับ ถ้ายัดไอเทมก็จริงอะ่ะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าจะไหวไหม รอฟอร์เรนไม่ไหวก่อน ค่อยเปลี่ยนไอเทมให้อลิสนะครับ ผมจะเอาไว้กลางดีไหม แต่เมื่อกี้โดนเป่ากลางอยู่นะ มา ลองดูครับ ใส่ตัดเลือด โอ้โห แล้วเพิ่งเจอบ้านฟอร์เรนไปเหมือนกัน โอ้โห เป่ากลาง ชิบหายเลย โอ้โห อลิสผมเรียบร้อยเลย โง่จังวะกูรอบนี้ เชี่ย โอ้ ทุกคน อันนี้ผมพลาดจัดเลย เพราะว่าผมเจอบ้านที่เป่ากลางไปแล้วไง ผมนึกว่าจะไม่เจอแล้วไง ผมคิดว่าน่าจะมีแบบมาหลอดยืนกลางนะครับ แต่ลืมไปว่ามี2บ้านนี่หว่า รู้สึกเจอ2บ้านด้วย โอ้โห เจริญเลย โอ้เปต้า 2 ดาวแล้วอะอยากได้ อยากได้ โอเค ผมยัดของให้อลิสเลยแล้วกันนะครับ ขายไป ไม่เล่นแล้วกัน โอ้หมึกดำก็มา คิดเอาดิ มา เป่าอยากเป่า โอ้โห มันเยอะเกิน โอ้โห บ้านนี้มีโอฟด้วย เจริญแล้วกู ไม่ได้ขยับด้วย โอ้โห แตก ไม่ต้องสืบว่ารอบนี้พลาดเยอะไหม พลาดเยอะมากครับ บ้านนั้นเสือกมีโอฟด้วยประเด็นอะเปิดเป่าอะโอ้โห สามบ้านเลยเจอพร้อมกันเลย ชิบหายเลยผม ล่วงยับ บอกเลยมีแตก8แน่รอบนี้ โอ้โห นาคอสมึงโหดเกิน 3บ้านเนี้ย 2 ดาวหมดเลยอะ เดี๋ยว ผมเล่นยังไงดีวะเนี่ย แม่งมีตัดเลือดหมดเลย support ไม่มีประโยชน์เลยเนี่ย มา ผมให้มันเป่าข้างแล้วกัน เนี่ย จัดตัวอะไรของผมวะ จัดไปมั่วๆแล้วกัน โอ้โห บัตรเพิ่มดาวเอามาทำไมเนี่ย มันเยอะเกินไปแล้ว โอ้ ถ้าผมไม่มีฟลอเรนติโน่เนี่ย คือ น่าจะมีโอกาสแตกไปแล้วนะ มันจะเหลือน้อย โอ้โห หก หก หกละ หกละ
Only sharp blades finish the job.
มา ต้องเอาให้พวก Assassin โดดไปข้างหลังบ้างนะครับ ต้องขยับถอยลงมาก่อน แต่ตอนนี้เหลือ 55 มา เราเล่นลุ้น top 4ก็พอนะ อย่าไปลุ้นเยอะนะครับ เผ่าที่ไม่ควรเล่นก็ เพื่อนก็อยากให้ผมลอง ผมก็จะลองให้ดูนะครับ ว่ามันจะไหวเนาะ แต่อันที่จริงมันไม่ควรเล่นเลยนะครับ เฮ้ย ม้าว่ะ ม้าว่ะ ไหวปะวะ โอ้ไม่ไหว ไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ย skill อีก อลิส อลิส skill อลิส skill ใส่ม้า ม้า ฮายาเตะตีม้าดิ เออ เฮ้ย ม้าตายเว้ย ม้าสอง โอ้โห เก่งเกินไปละ เก่งเกินไปละ เอ้ย เอาดิ โอ้โห นิดเดียว มันจะเก่งเกินไปไหนเนี่ย โอ้โห เฮ้ย บัตร mage โอเค รู้เรื่องนะครับ บัตร mage มาคือจบข่าวเลย สำหรับถ้าจะให้เล่นม้าคือเล่นไม่ได้นะครับ พูดแบบเสียงเบาๆเลยแล้วกัน เล่นไม่ได้นะ สำหรับที่เพื่อนคอมเมนต์เข้ามานะครับ คอมโบ 6 Assassin 4 Support แล้วก็ 1 ม้านะ เล่นม้าไม่ได้แล้วนะครับ ได้แค่ 6 Ass 4 Support นะครับ ถ้าไหวจริงๆก็ได้แค่นี้นะ 6 Ass 4 Support นะครับ ส่วนคอมโบ 1 ม้า ไม่ได้แล้วแหละ นอกจากจะไปถึง turn ที่ 25 นะครับ ต้องไปลุ้นแหวนนะ แต่ผมว่ายาก มันจะไปถึงไหมแค่นั้นแหละ ถึงยากนะครับ ผมบอกเลย โอ้โห เจอบ้านนี้ก็บอกเลยจุกแล้วเนี่ย ดูดิ โอ้โห เรียบร้อย เหลืออย่างเยอะ เหลือ 5 ตัว ตัวอย่างแพง 18 ไปผม โอ้โห ล่วงยับ เห็นไหม พอ late game มาไม่ไหวแล้ว อุตส่าห์ผมต้นเกมผมไม่ได้เล่นแบบ Assassin นะ เพราะว่า Assassin มันไม่ออกนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเพิ่งได้ Butterfly มารอบ 17 โอ้โห ก็ไม่ไหวแล้ว Assassin ช้าจัด ถ้า Assassin มาช้าขนาดนี้ไม่ควรเล่น Assassin นะครับ อันไหนไม่ควรเล่นผมก็จะแนะนำนะว่าไม่ควรเล่นนะครับผม สำหรับเผ่านี้ก็ไม่ควรนะ ผมบอกเลยว่าไม่ควรนะครับ ถ้าเผ่าไหนควรเล่นเนี่ย ผมจะแนะนำว่ามันโหดนะ
Look at this
ถามว่าไต่แรงได้ไหมไต่ได้นะครับถ้าแบบผมบอกว่าตัวไหนโหด โอ้โหรอบที่แล้ว เกือบชนะได้รอบนี้ว่ายังไง โอ้โหมาได้โดดอลิสช่วยอลิสช่วยอีกโอ้โหชิบหายแล้ว ผมบอกเลยรอบนี้ชิบหายแล้ว ม้ามันเอาเรื่องแล้ว โอ้โหเดินผ่านมาเลยโอ้โหม้ายังโหดเลย berserk โอ้ยเหลือ22แล้วทุกคน ผมอัพขึ้น9อย่างเดียวเนาะมา ผมจะทำคอมโบให้มันครบนะครับ อุ้ยโอเคมาพอดีเลย เดี๋ยวนะ โอเค6แอดละ6แอด เอ้ยเหลือตัวไหนวะ
Ninjas always
เหลือนะ เหลือตัวไหนวะเนี่ยเฮียมั่วชิบหายเลยกู เฮ้ย4ซับไม่ได้อ๋อฟอเรนติโน เฮ้ยรอบนี้ต้องชนะนะ อุตส่าห์ลงผิดตัวชิบหาย โอ้โหเรียบร้อยมาหลับโหดจังวะดาวเดียวเนี่ย เชียแล้วโอ้โห โอ้โหจะแตกก่อนอีก แตก8แล้วครับผม จะแตก8แล้วนะแต่คอมโบผมทำให้ครบได้นะครับ6แอดแล้วก็4 support นะเพราะว่าผมรีบอัพเวลนะผมคิดว่ามันไม่ไหวอยู่แล้วสำหรับเผ่านี้ ในใจ late game มันไม่ไหวนะครับผมก็เลยต้อง เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อน เคลียร์เผ่าที่เราจะ ทำนะมาโอเค4 support
Did the world nurture magic?
ไม่รู้จะจัดตัวยังไง โอ้โห6แอด4 support ทุกคนเพื่อนคิดได้ไงเนี่ย รอบนี้ก็น่าจะแตก8ให้ดูนะครับ โอ้โหบัตร อัพดาว2อันเอามาทำไม ไม่เข้าใจ แล้วผมจะอัพใครเนี่ยตัวไหนเก่ง โอ้โห ถ้ามีม้ายังพอว่านะมีเทลมีม้าอย่างเงี้ย นี่ไม่มีนะครับผม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเท่าที่ไหวนะ แต่ก็จะสู้สุดกำลังเดี๋ยวผมคิดก่อนผมจะเอายังไงวะรอบนี้ถึงจะรอด ถ้ารอดก็มีโอกาสไม่แตกแปะนะครับเพราะว่า มี10กว่าหลายบ้านเหมือนกัน ดีแลก แบกได้อยู่ เดี๋ยวผม ยัดของดีแลกดีกว่าว่ะ มา relax skill เลย ขอเถื่อนๆไม่ได้คิดอะไรแล้วครับตอนนี้คือ relax skill อย่างเดียวเลย ปัง โอ้โหม้า <laughs> โดนเปต้าเปิดเป่าอีก เอ้ย เอ้ย relax skill ปังเอ้ยหายคู่เว้ยเหลือม้าตัวเดียว โอ้โห เฮ้ยไม่แตกทุกคนเหลือ2เฮ้ยเดี๋ยวมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นไม่แตก8นะครับ มาดิ ทำเป็นเล่นไป ติด มีโอกาสติด top ปะเนี่ย โหเหลือ1ไอ้บ้านนี้ ชิบหายแล้ว มาสมุดเขียวนะครับเอาสมุดเขียวเนี่ย ให้อลิดีกว่าอ่ะไม่ใช่อลิดิอลิส เดี๋ยวผม สร้อยม่วงดีกว่าไหม สร้อยม่วงให้อลิสดีกว่าไหม เดี๋ยว ปั่นก่อนไม่มีอะไรจะเสียแล้วโอ้โหม้ามาก็ซื้อไว้ก่อน กักไว้ เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยว8วิแล้ว เดี๋ยวผม ของให้อลิเอ้ยอลิสอลิอะไรของผมวะเนี่ยอลิก็อยู่ในนี้นะครับประเด็นน่ะ มาดิ ปัง เฮ้ยมีแค่โอฟก็เอาเรื่องนะ ดีแลกอะ เฮ้ยรอดรอดทุกคนรอด เอาดิ19ไปบ้านนี้ เฮ้ยผมจะรอดไปถึง top 4ป่ะวะเนี่ย ไม่แตกกี่บ้านวะเนี่ยเดี๋ยวลุ้นโอ้โห ลุ้นไม่ทันแล้วครับทุกคน ก็อยู่ที่7นะครับตอนนี้ไม่แตก8แล้วนะ ไม่แตก8ก็แตก7นะครับ เฮียมันโคตรเฮียเลยคอมโบ รอดได้ไงวะเนี่ย จะทำยังไงถึงให้รอด top 4เนี่ย หมดละ หมดกันไม่มีอะไรแล้ว
Magic pervades everything.
หมดครับโอเค หมดสูบละเราใส่หมดกระจุกละ มา โอ้โหไม่รอดหรอกผมดูทรงละมีม้ามีเทลเอ้ย มีมาลอดแล้วก็มีเทลนะครับเฮ้ยมาลอดไม่ได้โดดว่ะ รีแลก รีแลก โอ้โหล้วงไม่ได้นะ จบข่าวครับ ถ้าล้วงไม่ได้แล้วก็น่าจะโดนอะ โอ้โหเหลือ2ด้วยไม่มีเลือดให้เล่นนะโอเค โอ้ทุกคนแตก7ว่ะ โอ้ย โอเคผม ทำได้แค่นี้แหละ อย่างน้อยก็ทำคอมโบให้เพื่อนดูจนครบนะครับว่าเป็น6แอดเฮ้ย ติด top 5ป่ะเนี่ย โอ้โห top 5เฉย <laughs> โอเค ถามว่ามันไหวไหมไม่ไหวนะครับสำหรับคอมโบนี้เนาะก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคอมโบ6 Assassin 4 Support แนะนำเลยนะครับไม่ควรเล่น ถ้าจะเล่นก็6 แอด 4 ดวงตาดีกว่าเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ